เสียหายเนี่ยค่ะ ล่าสุดเขารวบตัว
นี่ก็กราบสวัสดี
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวลาวนะคะเป็นหนึ่งในแก๊งมิจฉาชีพเอาไว้ได้แล้วก็ส่งตำรวจค่ะ
สมาชิกทุกคนด้วยนะครับก็ วันนี้ผมจะทำ อะไรนะชื่อตารางว่ามีใครบ้างในสตูดิโอครับแต่เนื่องจาก <coughs> ผมทำไม่ได้ ผมกดเข้าไปสร้างภาพยนตร์
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองนะคะ
ผมกดสร้างน่าจะเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะทำทีเป็นเอาทองมาจำ นำ
Unable to create out
แต่เป็นทองปลอม
file ไม่สามารถสร้างแอนิเมชันได้
ทำให้เจ้าของร้านเขาหวาดกลัว
เออรู้ว่าจะ
ทองทอง
อธิบายดูนะครับ เพราะว่าผมสร้างไม่ได้
แล้วก็ช่วยกันจับเอาไว้ได้ค่ะ
แต่คลิปอื่นสร้างได้ก็ช่างเถอะ ก็เริ่มแรกก็ขอยินดีต้อนรับนะครับคุณ
ที่จับได้ใช่ค่ะ
เอ็กซ์เอ็กซ์
นี่ชี้เลยนี่เจ้าของร้านทองชี้
ซีเอส นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรจะมาเสนอก็เสนอพวกเราได้นะครับ
ช่วยจับเลย แล้วก่อเหตุมาหลายครั้งนะคะ
ก็เป็นการเสนอ
ร้านทองเทียนอยู่ภายในซอยชัยพฤกษ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
เพื่อนก็เป็นแล้วแต่ ตอนนี้เสนอได้เฉพาะสมาชิกนะ หนึ่ง
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปคุยกับนายกฤษเทียนใหม่และนางอนัสดาเทียนใหม่สองสามีภรรยาเจ้าของร้านทองนะคะ
สมาชิกเสนอแอนิเมชันได้อันนี้หมายถึงเสนอแอนิเมชันหมายถึงคุณสามารถ เสนอแอนิเมชันทำช่องเองโปรโมทอะไรพวกนี้ได้นะครับ
เขาบอกว่า
แต่จะทำกฎเลยกันแต่กฎไม่สร้าง
สิบห้าสิงหาคม ในสันอุนทานนท์
ขอไว้ครับ สองคนดูคนดูก็จะเป็นคนที่
เป็นชาวลาวอายุ สี่สิบสาม ปี
คนดูแอนิเมชันเนี่ย
เอาทองเป็นสร้อยนะคะ น้ำหนัก สองบาทหนึ่งเส้นมาจำนำ
แต่สามารถเลื่อนขั้นเป็นสมาชิกได้ถ้าขอมาแล้วก็ดูดูว่าเป็นแอนิเมชันนะ
ที่ร้านตัดสินใจ กรีดดูเลยค่ะ
แต่ต้องมี quest นะครับคือภารกิจว่าจะเป็น
เพื่อตรวจสอบว่า เป็นทองจริงหรือทองปลอม
เบ็ดก็ไม่เหลือมากเลย
สุดท้าย
คือสามหัวหน้าเป็นคนทำแล้วก็ได้ทุกอย่างแล้วแต่สี่รองหัวหน้า
เป็นปลอมนะคะ ก็เลยให้คนในร้านรวบตัวเอาไว้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ก็เป็นเพื่อนหัวหน้า
ตัวในสันยอมรับว่าเขามีผู้ร่วมขบวนการ
ทำอะไรก็ได้แต่
สามถึงสี่คนแบ่งหน้าที่กันทำ
ได้แค่บางอย่างคือผมเองอะ
ก็คือไล่ไปเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทำทองปลอมเลยอะค่ะ
ห้าผู้ดูแลคุมสตูดิโอแต่ผู้ดูแลยังไม่มี แบนก็คือคนที่โดนแบนเช่นวิลเลียนนะฮะมันเอาเว็บ
แล้วก็แจกจ่ายทองปลอมกัน ขับรถพาไปจุดหมาย
โน เว็บเอ็กมาให้ดู
เอาทองไปจำนำเขาก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ
แม่ผมพูดคำหยาบไม่ได้เพราะว่าแม่ผมนอนอยู่
ตัวในสันบอกว่า เขาก็เนี่ยทำหน้าที่ลักษณะแบบนี้เอาทองมาจำนำ
แต่อันนี้สามารถโดนแบนได้นะเพราะว่าจะเป็นคนดูสมาชิก
ได้ส่วนแบ่งแค่ครั้งละ หนึ่งพันบาทหรือหนึ่งพันห้าร้อย
หรือหัวหน้ารอง
บาทเท่านั้น เมื่อสิบห้าสิงหาคมเขากับพรรคพวกเนี่ย
ส่วนอื่นๆก็รอให้เพื่อนผมคิดก่อนอย่างเช่นกดอะไรพวกนั้น
ขับรถจากกรุงเทพไปจอดริมถนนเดินลงไปร้านทองเอาทองปลอมไปจำนำแต่ถูกทางร้านจับได้
โอเคแล้ว โอเคมาดูตารางดีกว่า ตารางหรือแรงขั้นอะไรแต่ผมเขียนผิดเป็นชั้นใช่
แล้วก่อนหน้านั้นเจ็ดสิงหาคมเจ้าของร้านบอกว่าในสันเอาทองปลอมมาจำนำแล้วด้วยรอบนึง
โอเคหัวหน้าก็ ดีอี โอ เอ็กหัวหน้ารองดี อาร์ซี ก็ผมเอง
แต่ในสันปฏิเสธนะคะ
ดี อาร์ ซีรหัสรองก็เป็น
ทางร้านก็เลย
ก็เป็นรหัสอีกอันหนึ่งของผมครับสมาชิกก็เอ็กซ์
เปิดคลิป กล้องวงจรปิด ให้ทีมข่าวของเราดูไหนลองเทียบกันดูซิ
ซี เอสก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเจ็ดสิงหาคมใช่ในสันไหมที่เอาทองปลอมมาจำนำในร้านนี่ค่ะ
ผู้ดูแล <coughs> ไม่ เออ ผู้ดูแลก็ไม่มีครับเพราะว่าไม่มีใครเป็นผู้ดูแลให้
ก็เลยเปรียบเทียบภาพกันนะคะ ก็หลังจากเรื่องราวของร้านทองเป็นข่าวเนี่ย
แบนก็วิลเลียนคนดูครับ นี้เป็นตารางสองศูนย์สองศูนย์นะครับ
เพื่อนๆร้านทองก็ส่งข้อความมาบอกว่าถูกหลอกคล้ายๆกันเลยค่ะ
เออผมลืมไปบางอย่างคนดูก็ สามารถมาบอกได้นะครับว่าใครดู
ตระเวนไปก่อเหตุหลายร้านนะคะ คือในกริด
ก็แต่ก็ยินดีต้อนรับนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่
นำทองปลอมกับทองจริง มาให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ
ช่องผมแล้วก็สตูดิโอนั้นครับ
เพราะคนที่เห็นข่าวสงสัยไงคะว่าเป็นเจ้าของร้านทอง
แล้วก็โอเคก็มีแค่นี้ครับผมทำแค่นี้มันผมสร้างไฟล์ไม่ได้ไม่ใช่สร้างแอนิเมชันไม่ได้
ทำไมเอ๊ะดูออกหรือดูไม่ออกว่าทองจริงกับทองปลอมเนี่ย ใน
ใส่มันน่าจะแบบ
เขาก็เลยบอกว่าทำไมมันเหมือนกันขนาดเนี้ย
มีแต่คำสีขาวเยอะเกินไปเอ๊ะ
ดูผิวเผินคือแยกไม่ออกจริงๆ
อาจจะ มีเปล่าๆแบบไม่มีอะไรไม่มีไม่มีคอนเทนต์อ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตะขอเนี่ยค่ะ
ก็เลยมันเลยน่าจะสร้างไม่ได้ครับ
ของจริงนะคะ แต่ตัวทองเป็นของปลอม
ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกกันนะครับ เพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบคลิปเท่าไหร่
ดังนั้นพอเอาของจริงกับของปลอมมาเทียบกันดูดูตรงตะขอมันเหมือนกันเลยเพราะมัน
ก็ตรงนี้คือก็บ๊ายบาย